ตายดอก
นี่ใช้กกอันนั้นนะ
กกพังอะ แล้วเอ่ยที่ลงไปหน้าสีดำมันอะ
บ่แม่น
ได้ใช่
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
มาพบกับอันเจซอน
อืม
ฮีใหญ่ฮีตูนคือเก่าพี่น้อง ผมมื้อนี้เปลี่ยนสีอีกแล้วผมนะพี่น้อง
ฮะ
สีแดง
เปลี่ยนแต่ว่านี่เขาเปลี่ยนแต่ว่าเขาไปเอาเจ้าอะไรเป็นทีดิ
มื้อนี้ว่าสิเมียว่า สิพาอันแป้นเอาอันอิหยังก็
หากไม้เมื่อยง่าย
หากไม้มือให้แม่ใหญ่ ต้นคำป้อม กับสิพาผัวไปตัดผมทรงทหารไทยมื้อนี้
อ่า
เพิ่นว่า
สามมือเปลี่ยนแนวหนึ่งสี่มือเปลี่ยนแนวหนึ่งอยากให้ผัวหล่อพี่น้องเลย อยากให้ผัวสวยผัวงาม
บางคนก็ยังบ่ได้เข้าใจ ถอนเสน่ห์แบบไหนยังมาคืนดีกัน น้องหรั่งเป็นลูกผู้ชายหน่อย ที่ตัวเองบ้าๆบอๆเพราะฤทธิ์ยายาทั้งนั้น
อืม
งานการไม่ทำมาคบกับแม่สอน ชีวิตสบายขึ้น ยังมาโยนขี้ใส่แม่สอนให้ เอ่อ ได้อับอายอีก งานนี้น้องหรั่งควรขอโทษแม่สอนนะ ยังไงก็ไม่ควรกล่าวหาแม่สอนแบบนั้น มันเป็นการกระทำของคนไม่มีการศึกษาเห็นแก่ประโยชน์ตัวเอง
อาจจะหูเนาะ
ไร้จิตสำนึก ใครจะด่าก็ช่าง จะบล็อกก็แล้วแต่ที่พูดมาทั้งหมด มันคือความจริง แต่ละคนรู้อยู่แก่ใจ <coughs>
นั่นๆๆ ไอ้นั่นเดี๋ยวเราลูกขึ้นมา
แม่นบอก
ใช่
บางคนก็ยัง โอ้ย จักสิว่าแนวใด จักสิอธิบายแนวใด
ลูกเอาดำลูกเอาดำ
ฟังน่ะบ่ได้เข้าใจเดะ
ลูกเกี่ยวกันนะ
ทางแม่พุ่นอุ้ย
ฟังน่ะบ่ได้เข้าใจว่า ความหมาย
ตบมือยายไปแกงหน่อไม้
อีแม่
โดย
เมื่อวานนี่น่ะนะ เขาน่ะเข้าใจว่า บางคนน่ะเข้าใจว่าอีแม่น่ะเป็นคนเอากระดูกไปใส่ อั่น ให้บักหรั่งเป็นบ้า
แม่นบ่
จากเลี้ยวสิบ่นึกบ่พันเด้อพี่น้อง
อืม
เจ้าบ่จัก
มีไอ้ช้อนบ่จักหอยต้ม
และบัดนี้น่ะไปทำของ ไปเอากระดูกออกแล้วบัด แม่สอนคือยังไปนำกันกับบักหรั่ง เพราะว่า
กะเขามันสิได้หายกันพี่น้อง
โอ้ ย อยากเสือก
เมื่อนั้นเพราะแต่ว่ามันยากเวียกแห้ง
อยากเสือกเรื่องคนอื่นน่ะคือบ่เบิ่งคือบ่ฟังให้มันเข้าใจเบาะ หึ
แม่น มันสิได้หายได้พิษกันดอกมื้อนั้นมันติดธุระแห้งก็เลยบ่ได้มาหาผัว
อีแม่สอนน่ะฮ้ายลูก ก็ยังว่าอีแม่สอนบ่ได้ฮ้ายกับผัว อีแม่บ่ได้ผิดกันกับผัว
กับลูกก็บ่ได้หายดอกสิหายอย่างนี้กับลูก
แต่งอนหน่อยหนึ่ง
แม่น
น่ะแม่นี่
<laughs> ก็ว่า
อีแม่น่ะ
ก็ว่า
ลูกน่ะเว้าว่าจั่งซี้
ก็น้อย
ลูกน่ะสิไปทำของ เอ้ย สิไปคายมนต์เสน่ห์ให้บักหรั่ง ว่าให้บักหรั่งเซามักเพิ่น
เออ
เพิ่นก็เลยบ่พอใจในส่วนตรงนี้ เข้าใจบ่พี่น้อง
เออ
มันบ่ได้เกี่ยวกับกระดูก
เข้าใจคักๆนะ
กระดูกน่ะอีกส่วนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
กระดูกแล้วมัน
มันทะปู
กระดูกนะเจ้ามันมาแต่ตอนได้มาแต่บ่ทันผบกับไอ้หลังพูนทำไมมันมาแต่แต่
เออมันมาก่อนหน้านั้นอีก
มัน ตั้งอยู่ในตรง
เอามา
อัน
แล้วเว้าถึงอีแม่ <coughs> อีแม่เลาฮักบักหรั่งปานนี้ หูขี้กะดม
แม่น สิไป สิไปเอากระดูก
เลาสิไปใส่ของ เลาสิไปเอาอั่น
จะเราไปใส่ของพอตายไปไปสิบ่
กระดูกมาใส่หยัง กระดูกมันบ่แม่นของดีเด้อ สิบอกบอกเด้อ
โดย
ที่เลาใส่ของใส่ของบักหรั่งนี่คือ ความหมายน่ะคือ
เห็นบ่มันกิน
อ่า
เลาปรารถนากับของรักษาเลาซื่อซื่อว่าให้เหนี่ยวจิตเหนี่ยวใจบักหรั่ง
แม่น ของ
ให้ ให้บักหรั่งน่ะฮักเลา
ของปิดปุกหักหักษาพี่น้องเอ้ยบ่บ่ได้มีเสน่ห์สนาหยังดอก
ของรักษาซื่อซื่อก็คือของ ของรักษาแบบในเรือนบ้านสีเขียวนี่แหละพี่น้อง
เออปกปักรักษาศัตรูหมู่ร้ายบ่ให้มาใกล้มาทัด
แบบเดียวกันหั้นแหละ อื
อืมบ่ได้มีสนมเสน่ห์ดอกอยู่ในศีลในธรรมไผสิ
ม
เอามาครั้ง
ไปเฮ็ด บ่ได้มีสนมเสน่ห์พี่น้องเอ้ย
บางคนน่ะบ่ได้เข้าใจเวลา
อืม
อันนี้น่ะ โอ้
อืม
ย กูน่าย คือสิแม่นบ่ได้ฟังนะ เบิ่งทรงตาเบิ่งซื่อซื่อหั้ก
แม่นเบิ่งแต่
หูน่ะไปฟังเรื่องอื่นพู้น
เบิ่งแต่หูดูแต่ตาของจิตใจไปทางใหม่บ่
ตั้งใจ คันติดตามก็ตั้งใจเบิ่งแหน่กัว เห็นว่าก็ดาย โพดโพและตั้งใจเบิ่งแหน่จ้า
ให้มันเข้าใจบ่
โอ๊ย ฉันเหนื่อย
อืม
ตั้งใจเบิ่งตั้งใจฟังเธอ เวลาเธอสิเบิ่งเธอสิฟังหยังก็ได้ บางคนน่ะเราบ่ได้คอมเมนต์อิหยังซ้ำ เขาเจ้าเข้าใจแล้ว
หากมันบ่แม่นได้พิษเขาก็
เรื่องกระดูกก็ส่วนเรื่องกระดูก
กระดูกกระเรื่องของต่างหากพี่น้องเอ้ย
อีแม่น่ะเลาวิงวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเลา ของรักษาของเลาน่ะให้เหนี่ยวจิตเหนี่ยวใจบักหรั่ง
เครื่องความเอาไอ้ลังให้
ให้บักหรั่งฮักเลาให้แพงเลา
ไอ้ลังหักแพ งก็บ่มีสนมเสน่ห์หยังดอก
ก็บ่มีหยังดอก เราก็เลยเว้าว่าเราสิไปคายเด้อตัวนี้น่ะ
เออศีลธรรม
สิไปทำประมาณว่า สิไปทำประมาณว่าบ่ให้
ของ
อั่น บักหรั่งน่ะมักอีแม่แบบนี้
เออ
อันเว้ากันนั่น
ห่างไกลกันบ่เปรียบเทียบซะให้
ให้ห่างให้ไกลกัน ให้ใจมันออก บ่ให้มันฮักหลาย
ให้มันผ่อน
บ่ออก
ให้มันผ่อนลงบ่
ให้มันผ่อนลง
อืมบ่
ให้มันอยู่แบบปกติ
ตัดอ่า
แบบนี้
บ่ได้มีสนมบ่ได้มีเสน่ห์ดอกพี่น้องเอ้ย
<coughs>
อยู่ในศีลในธรรมไผสิไปเฮียนเสน่ห์เพิ่นบ่ให้เฮียนมนต์ดลก็ยังบ่ได้มีมีแต่เอาด้วยศีลด้วย
อันนี้รถโอ๊ย จักแม่นหยัง ผู้หนึ่งคิดไปทางหนึ่ง ผู้หนึ่งคิดไปทางหนึ่ง
บ่ได้เฮียนหยังมีแต่
ทั้งทั้งที่แบบว่าเรื่องทั้งเรื่องแล้วก็ถ่ายทอดให้เบิ่งให้ชมอยู่ เป็นหยังคือบ่เข้าใจคือ
ใจเนาะ
คือเข้าใจยากแท้เบาะ อืม
ดึงเอาจังลัน
คือเมื่อวานนี้แหล้วพ่อหมอน่ะเว้าว่า เขาเป็นศัตรูกันพี่น้องเป็นคู่ศัตรูกัน
อ่าหากศัตรูของบ่วิดกัน
แม่สอนกับบักหรั่ง
หากยองแหง่งยองแหง่งกับแม่
เขาหักเขามักสิผิดกันได้ละวะ
โดยกับแม่นี่ได้
เขาสิผิดกันตลอด
พอหมอเว้าแล้วกับแม่อันนี้เนาะ
เบิ่งอย่ากำ
ถ้าผัวบอกสงอกเข้าไปแบบนี้สงอก
อืม เมียก็บ่ได้เบิ่งสังขารตัวเองหรือเบิ่งเฒ่าพออันอันนั้นแหละ
โดย เออนั่นแหละเขาก็ว่าเขาเฒ่าอยู่ หากมันแม่น
เฒ่าแล้วยังมา
มัน แม่นคนผมบอกเนาะ
คิดน้อยคิดใหญ่อยู่
หากบ่หากบ่วิดกันดอกแล้วว่าสงอกเขาผัวบ่สงอกเมียสงอกกับแม่นี่ได้
มันก็เลยเป็นจั่งซี้
แม่น
ก็คือกลับมาบ่แม่นว่า
รักจะ
อีแม่น่ะเลาบ่ได้มีปัญหากันกับบักหรั่งใดพี่น้อง
แม่น บ่ได้ผิดถองต้องเถียงกันดอกพี่น้องบ่ได้ผิดหยังกันดอก
<coughs> เลาบ่ได้มีปัญหากับบักหรั่งจักดี้
แม่น ก็ดีนำกันอยู่
อืม
แต่ผัวมาวันลงแต่เราก็จักหัวยุบ
คันว่างอนผัว คันว่าร้ายกันกับผัว เออ แม่น ตรงนี้นะ
แม่นของผัวบ่ได้ผิดดอกพวกเถียงกันดอก
อืม บางคนก็มาโทษเราว่าเฮ็ดให้อีแม่สอนเป็นบ้า เป็นบ้าโคยเฮ้ย ขนาดบ่มีบักหรั่งอีแม่เลายังเป็นบ้าโคย
แม่น
บ่ได้มีแต่โคยบักหรั่งเด้อ
เอาบ่สิแม่น
ไปซับผ้า
มัน
ฟังสิเว้าให้ฟัง
บ่
อีแม่น่ะบ่ได้บ้าแต่โคยบักหรั่งเด้อสิบอก
โดยกับเว้าความจริงนะพี่น้อง
ที่ผ่านมาก็เท่าใดโคย เนาะแม่
แม่นแต่บ่ได้พบไปล่างครับ
เท่าใดโคย
ถ้าได้คุย
อืม
ก็บ่สิเว้าดอก
อืม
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 หีเขี้ยวยังวะ
มันบ่ มันบ่
เออเฮาบ่ให้ดอก
อืม
อืม
เอาบ่เป็นบ้าประสาทบ้าประสิทธิ์ดอกพี่น้องเอ้ยก็บ้าคือเว้านั่นแหละ
อืม
มันขาดบ่ได้ตัวนั้นคำบ่เห็นตัวนั้นมันจะเป็นหยัง
โอ้
<laughs> พี่น้องเอ้ยบอกของบ่ได้ของแนวที่ว่าลบมาพบกันอีกมันบ่ได้ผิดกันบ่ได้ผิดกันดอกพี่น้อง
เรื่องคุย
แล้วคุณป้าว่ายังไงครับคุณป้า
เฮ็ดเฮ็ดแนวนี้บ่ เฮ็ดแนวนี้เป็นหยัง
เออ ลืมเว้าให้คุณป้าฟัง
คุยโพดเยอะๆ
คุณป้าค่าน้ำมันที่คุณป้าให้มาก็ฮอดบ่ได้ใส่น้ำมันซ้ำ
อืม
ไปจ่ายค่าอาหารเบิดเมื่อคืนนี้
<laughs>
หกคนเนาะ
เออหกคนเบิดสี่แสนปลายบ่
คุณป้าผมขอค่าน้ำมันใหม่เด้อ
<laughs>
<laughs>
บ่ได้ละบ้านซะบ่ไปแบบไปเลี้ยงกันแล้วเบิดซะ
บ่ได้อืม ทางไปทางกลับเมื่อยเมื่อยแม่เอ้ยขับรถเมื่อคืนนี้
อืม
ของสี่ลบเนาะ
อืม
มื้อนี้ตั้งด่านได้ในอุ้มน้ำคลองนี่
เนาะ
เสียวน่าดูลง
ไป เออ
มื้อวานนี้มันบ่ได้ตั้ง
ใครเดี๋ยวบ้านปลอดภัยแล้ว
จั่งว่า โอ๊ย หั้นแหละพี่น้อง ก็อีแม่สอนก็กลับมาคือเก่า
โอ้ยก็คือเก่าแหละของบ่ได้ให้ได้เครียดไปซังพี่น้องเพราะ
แต่ว่ามันกำลังมีประเด็นใหม่พี่น้องตอนนี้นะ
จะไปชูเอามันเป็นปอกกระโปงแค่จะได้
แม่
โดย
กำลังมีประเด็นใหม่ลูกคิดว่าลูกสังหรณ์
เหมาะโอ้
หากบ่ฟ้าวเว้า
บ่บ่พอเปิดเผยเนาะ
อืม
พังไว้ซะก่อนประเด็น
พังไว้ซะก่อน
มื้อนี้วันที่
ฟังฮอดมื้อแลงซะก่อนแม่
วันที่สิบแปด
เออ ฟังอีกจัก
อันนี้คือทัศ
ชั่วโมงหนึ่งแม่
บ่เคยนะ
แม่
ฮะ
ฟังอีกจักชั่วโมงหนึ่งก็รู้แล้วประเด็นใหม่น่ะ
แม่นเอาประเด็นตัวนี้
อืม ก็รู้
ประเด็นตัวนี้ก็สิพูดขึ้นบ่
อืม มันก็สิผุดขึ้นมาอีกประเด็นตัวนี้นะ
เออ แล้วเราจะพักเบิกล่อๆไป
นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวสตอรี่เนาะพี่น้อง
ใจเย็นๆไว้ค่ะ
นางกะเทยเนื้อนางหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า อื้อ เขาทำคอนเทนต์
อ่า
คอนเทนต์ผีมึงติ
อ้าวมึงบ่มือตามึงบ่
หือ มึงมึนตาบ่ อื้อว่า อื้อ อัน สองพันยี่สิบห้าแหละ
อ่าเออ
งมงายจั่งซี้ โอ้ย กูอยากให้ผีเข้ามึงเด้
อยากให้พาผีไปสิง
อืม กูอยากให้ผีเฮ็ดแต่มึงเด้
เออจะไปบอกเข้าใจเนาะผู้บอกเข้าใจก็บอกเข้าใจแท้ใจว่า
ผู้เชื่อก็เชื่อผู้ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
เออจิตใจคนบ่คือกัน
โอ้ย อันพวกบ่อยากเชื่อแล้วมาลบหลู่นี่
อืม
กูอยากให้มันเจออยู่ กูอยากให้สูมาสัมภาษณ์เบิ่งสู สูสิได้เจอ
เงิน ในมืออาเทีย
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
เว้าไปหลายเดี๋ยว
คุณละลาเด้อคุณปาเด้อ
เดี๋ยวหลายคนสิบ่เข้าใจอีก
แม่นเว้าหลายเว้าแต่สำนี้ยังบ่อยากเข้าใจแหละเนาะ
ขนาดอธิบายจนปากสิฉีกแล้วยังบ่เข้าใจอยู่
ไปเว้าละ แม่น
อัดเงินมา
อ่ะตรงนั้น
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
เออ